ก็เนี่ย <laughs> เออ เมื่อนี่คีบฝาท้ายมันเหลียวเบียกแล้วคีบมันก็แล้วคีบอ้อยก็แล้วบัดนี้คีบฝาท้ายของ เอาออกให้ยังบัดนี้ต่อดากก่อน โอ้ ได้การนี่ดีว่ะ เอาฝาเก่าลงครับเพิ่นสิใส่ไปตัดอ้อยเด้อบัดทีนี้ ว่า โอ้โหโอ้โหแน่นอนเลยวะ หนีบ่เลยต้น ยับเข้าไปอีก ยับเข้าไปอีก
โอ้นะ ดูก้อนดึงเตะนะ ไปทางยกครับ
โอ้หมดแล้ว ว่ามันสิคีบขึ้นบ่เอาครับ โชเฟอร์ย่านเล็กเบี้ยว เปลี่ยนสูตรไหมเปลี่ยนแผนไหม
โอ้ย คือสอดกับพื้นบ่ได้วะ สอดเข้าตัวทั้งล่างเลยลูกเนี่ย จอนี่
นั่นเดี๋ยวมันไปเหยียบมันหันเนี่ยเขาได้แล้วนั่น เอาอ่ะ โอ้แห้งหลายแล้วมันงัดเลยเหรอ บ่เห็ดหลายคนหรอกอันนี้
โอเค เดี๋ยวนะ มันยังกออีกน้อยหนึง
เดี๋ยวมีจักสองคนนี่ยกขึ้นเลยบ่
น้อยหนึง น้อยหนึงยกลง
เอาผู้ละทางรถเพียงละ3คนนี่ก็ยกรถเพียงละวะ
ตัวนี้
ฮะ
มัดตัวนี้ มัดตัวนี้ เอาโซ่นี่เกาะแล้วเอาโซ่มัดตัวนี้
เดี๋ยวให้กำลังใจ บายหลาย
เวลายกขึ้นเวลาเขาจะให้มันตรงเขาก็อ้าตัวนี้ขึ้น
เอ็ดเป็น
ไอ้ตัวนี้มันสามารถได้
ตัวนี้คือบ่หลอกว่ารู้โสมาดึงสเตย์มาดึงให้มันงับคอมันอ้าบ่ยามเป็นบ้างหั่น
มันงับเข่าพูดมันงับเข่าเนาะ
อ๋อ
งับเข่าเนาะ
อันไหน
อันนี้ขามเนี่ย
มันบานออกเด้เขาต้องดึงมันเขาหน่อยว่าซั่นบ่ตรงหันเด้
บ่รู้หรอก
แต่เอาขึ้นไปที่ดันๆเซ่ก็ได้หรอวะ มือพลาสติกได้เหล็กนี่ คำว่าดันๆใส่นี่มันบ่ไปได้เลย
ต่อที่ก็ได้พี่
เออคุมมอไซค์เป็นมือไปแล้วบาดสุดท้ายเดี๋ยวแก๊สล่างออกเห็นบ่เอา
เนี่ย นี่
เออ
ต่อนี่ก็ได้ อยู่ในวันนี้ให้ทั้ง ปีซ้ายปีขวาแล้ว ไม่หรือไม่ นี่นะตรงนี้ ลองออกไปดูนะ ลองออกไปดูนะ
โอ้ไปแล้วยกแล้ว มาทำท่าคือตัวหล่อใส่เขาบิ๊กเอ้ยรายกาดอีหลีว่ะ
ท้องเสีย ไม่ได้ไหม ใช่กับผม
หงายหงายหงายตัวนี้ขึ้นเออบ่บ่บ่ หงายหงายบ่โตมันเมียหงายบ่โตมันเออ ไปไป ไปไปที่นี่ ง่ายครับ เรียนโซเฟอร์แล้วครับ เออรถวิธีการเนี่ยใส่ซ่องอ้อย การบีโมดิฟายครับ อ้าว
แค่ไหนวะเอาซุปข้างล่างเลยบ่
เดี๋ยว สูบซ้ำนี่ก็ได้น่าจะงับดำลง สูบสักวันยังงับดำลง
โอ้
อย่าไปเฮ็ด เสียเอวเด้อเฮา
เดี๋ยว
หมานบ่ล่ะว่าเล่นไทยของหันไหมสร้าง หมานบ่ว่าเล่นไทยของหัน ฮะ
หมานไปเขาบ่อยู่เนาะ
โอ้โหตายแล้วสร้างกู
เขาเน้นหมานเทศกาล
โอ้โห สร้างกู ยับดำลงให้ครับ ใส่เลยเฮา ยกเลย ขาเข้าไปใกล้นึงสิอ่านไล่อ่านเลียวมันถือจังลงไหม
คืออยู่ดำดำแท้มันลงแห้งไหนมันสิมีดำอีกหมู่นึงเนี่ย
เตรียมตัวครับเตรียมตัวเดี๋ยวอยู่เร่งให้งะตรงๆซุบบับรถเฮา ขึ้นเลย ขึ้นขึ้นขึ้นไป ขึ้นอีกขึ้นอีก ขึ้นอีก อีกอีกอีก ขึ้นอีกว่ะ ยกขึ้นก่อนไหม โอ้ ขึ้นหมดงามเลย อีกหน่อยอีกหน่อย อีกอีกขึ้นหลายๆรถ เออเออ มาได้มาได้ เอามาชักล้อเขาก่อนหนีบหัวเขาก่อน หนีบหัวเขาก่อน เอาลงก่อน เอา เปลี่ยนโซ่เฟือไว้แล้ว เอาลงมาเอาลงมามาตรง อีกหน่อยอีกหน่อยดึงไปอีกหน่อยหนึ่งสองครับ เอาไปเกิดเลย รอบสองครับรอบแรก มันบังคับเข่า มันอา บ่ได้บ่ได้ เสียบกระทั่งพี่เออเสียบกระทั่งพี่ บ่ได้บ่ได้ เสียบกระทั่งพี่ก่อนให้มันเข่าซ่องให้มันเบียดหัวพุ่นก่อน บ่ได้บ่ได้ถอยออกมาซิดหัวเขาว่าพี่อีกซิดหัวพี่ก่อนมันแย่นั่น เอาเสีย เดี๋ยว ไงขึ้นไปก่อนไงขึ้นไป พ่อเข้ามาบ้านนี่ เข้ามา พ่อได้แล้วยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้น บ่แมนบ่แมน ไงนี่แหม โอ้ยหลุดอ่ะเนี่ยเข้ามาก่อนเนี่ยเข้ามา เนี่ยเข้ามา ว่าหันมันได้หรือไหม อย่าเผาเตียงอย่าเผาเตียงเลย เจ้าเหรียญแต่ปากมันนี่เหรียญแต่ปากมันนี่ยกขึ้น
นี่แหมปากมันตกแหมมันเข่าเลยดิ
พวงมาลัยมาต้องพวงมาลัยบิดแต่บิดขึ้นเบิดดิเบิดไปดิเบิดดีเลยดิแม่ เออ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 
ดันดันต่อมาครับ ปากเลย
แย่เข้าไป แย่เข้า